ออกไปนี่เห็นไหมน้องมาพอดี
นี่ครับ
มามามา
ครอบครัว
เข้ามาเข้ามามาเลย
มาเยี่ยมแม่กัน
นั่นน่ะ
ไปเบิร์ดไปน้ำกันเบิร์ดมาเบิร์ด
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ นั่ง
เอ้ยฝั่งนี้ก็ได้ครับ
หนูมาทางนี้ฝั่งนี้ค่ะ
มาลงมา
ใช่ใช่ใช่
ไป ไม่เป็นไรครับ โอเค
เชิญเลยครับผม
ใครนี่
มีคนตามมาแล้ว
ใครนะนี่ใครนะนี่
ลุงสวัสดีป้า
ผู้ใดก่อน
ผู้ใด
จ้าก่อนจ้า
มามาขยับมาโอ้ไม่บ่เบิดบ่เบิด มาด้วยกันหมดเลยอะไรก็มา
มีแต่พี่นีน่านอนที่
นอน
ชั้นไหนครับผม
พี่นีน่า ถามหาอยู่ชั้น6
ชั้นหก
ชั้นหกครับผม
ครับ
ใช่ไหม
พี่นีน่า
ลำเพลินลำเพลิน
ถาม
พี่ลิยาก็ถามหา
ลำอะไรนะนี่
เออ
น้องอะไรนี่
ลำเพลิ
น้องลำเพลิน
น
ลำเพลิน
เอา
นี่ลำเพลินจะกินอะไรเนี่ย
เยอะเลย
เอาอะไรมาให้เอาอะไรมาให้ เอาอะไรมาให้ย่าบ้าง เยอะเลยปะ เยอะเลยไหม
เชิญเลยครับผม
ไปครับ
ชั้นหก
เชิญเลยครับเชิญก่อนเลยครับผม
ซ้ายมือเลยจ้า
ไปไปไปเดินไปเดินไปมา
อะไรอ่ะหนูชอบลูกโป่งหรือว่า
มา ไทยคั่วไทยคั่ว
ตื่นเต้นได้มาที่เที่ยว
โอ้
สวยเว้ย
อายุก่อน
แก้มปั้น
ลงมิสแกรนด์
จริง
คนบอกให้ลงมิสแกรนด์
ต้องลงนะเพราะว่า มีอะไรที่ใช่เลย ไม่มีคนหนึ่งใครนะ
นะครับรอบที่สองของวันนี้
เล หลานคน
บังเอิญ
ลีย่า
ลียา
บังเอิญบังเอิญ
แต่ลียาตัวเล็ก
ใช่ เด็ก
เขาห่างกันแค่6 เดือนเนี่ย
ๆสองคนนี้นะ
ใช่
เฮ้ย
ลีน่ากับลีย่าห่างกันแค่6 เดือน
จริงป่ะ
ใช่ เขาเลยเป็นเพื่อนกัน
ลง เสบียง ไฟเสบียง มาเลยครับ
นะครับ เพราะว่า
โอ้มาอีกรอบแล้ว
มากันเยอะ
ปวดอีกแล้ว
ขออนุญาตนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
กินไป
เฮียหน่อยมาเยี่ยม
เรา ฝากไว้เลย ครับ
เฮียหน่อยมาเยี่ยมนะคุณแม่ เดี๋ยวให้แกหาย ดีขึ้นค่อย
ค่อยพาไป
เป็นไงล่ะไทยคั่ว
เดี๋ยวผมพาไปหาหมอกระดูก หมอกล้ามเนื้อ
ก็ละพันนะ
อันเข้าไปส่งของแล้วกำลังมา
โอ้
นอนไม่เต็มที่เลยครับ
ลามากินข้าวแม่ด้วย
ลีย่าไปกับแม่เหรอ
ต้องให้ทำหลับจะไม่หลับ
เอ้า
ดีแล้วแกได้หลับ
หลับมาเนี่ยครับ
ยันเล่าบ่ได้นอน
อ๋อ โอเค
เออ
เพราะว่าแม่เราจะอ้วกเราจะอ้วกวันนี้
อืม
หมอพยาบาลแล้วมาฉีดยา
อยาก
แก้คลื่นไส้แล้วก็ยาแก้ปวด
อ่า อ่า
มีน้ำเกลือเข็มหนึ่งหน่อยๆที่เป็นฉีดเข้าตรง
อืม แต่หมอว่าอาการดีขึ้นแล้วนะดีขึ้น
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าต้องกินยาที่ว่ากระดูกตรงนี้ไงที่มันบางมันผุมันนี่ตามกาลเวลาของเพิ่น
อืม อืม อืม
บัดนี้ว่ามาปวด
ปวดตรงที่หมอเห็นนี่แหละบ่ที่อยู่ในแผ่นที่เอ็กซเรย์ที่มันบางที่มันเปราะเนี่ยกระดูกตรงนี้
มันปูดๆออกมาใช่ไหม
อ่า
แล้วอะ เออแล้วปวดตรงนั้นแหละไอ้ตรงนี้เราหายแล้ว
หมอนรองกระดูก
อืม
อ๋อ
เคลื่อน
หมอบอกว่ากระดูกเคลื่อนเหรอครับหรือไง
เพิ่นให้เสื้อไอ้ตัวนั้นมาที่ประคอง
นี่ครับด้วยเสื้อตัวนี้ครับนี่ เพิ่นสอนวิธีการใส่แล้วครับ
อ๋อ
สอนใส่แล้ว
อ๋อต้องใส่อย่างนี้
ต้องใส่ตลอดครับ
ใส่ตอนเดินตอนนั่ง
ถ้าจะนั่ง ถ้าจะนั่ง
ตอนเดินตอนนั่งครับ
อ๋อ
นอน
ต้องใส่ประคองไว้
ประคองไว้ ดัดทรงไว้
ดีได้นอนนี่นะ
ใช่ แล้วก็หาย
นอนแบบฟื้นๆ
เนี่ยตอนมาปวดตรงนี้ไง
ปวดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไหลไปนี่
ใช่ อืมแต่ตอนนี้ตรงนี้หาย
อ่า
เราเหลือแค่
มาอยู่ตรงนี้
ตรงข้างหลัง
เดี๋ยววันที่9ไปกรุงเทพ นี่ละ
นอน
อุ้ย
เราได้นอน
อุ้ย
ตั้ง โดนไปนี่
เพิ่งได้นอนประมาณชั่วโมงกว่าๆครับตอนหมอมาฉีดยานะครับ
ยังดีเลยชั่วโมง เราบ่ได้นอนนี่
เมื่อกี้ถ่ายรูป
เพราะว่าแม่เราปวดแห้งแล้วความดันแล้วมันขึ้นฮอด
งานปวดและความดันขึ้น
ใช่หมอ
180
วัดความดันขึ้นอีก
เรามาวัดความดันขึ้น 180
180
อืม
มันเกิดจาก
หึ
สูงปี๊ดเลย
อาการที่แม่เราปวด
ป๊าด
ตอนไหน
อ่า
ตอนที่อัน
ตอนก่อนจะฉีดยา
พวกอัน
ความดันขึ้นสูง
ผู้ใหญ่บ้านกับอันพวกนี้ออกกับพวกเก้ออกไปนี่แหละที่ป้าออกไปงานเนี่ย
อืม
180
แม่นเพราะว่ามันเกิดจากการที่แม่เราปวดแล้วเหงื่อเราแตกออกนะ
มันปวด
ก็เลยถามว่ามันเกิดจากอิหยังที่ว่าความดันขึ้นเพิ่นว่ามันเกิดจากการที่แม่เราปวด
อืม
ตรงนี้ของเรานี่แหละ
อืม
แต่ว่ามันก็ลดลงมา178 177
มันเมื่อคืนคือว่าดีกันแล้ว
อืม
นั่นแหละเมื่อคืนก็ว่าดีพอเช้าขึ้นมาสายๆก็ปวด
เห็นแต่อำนาจอาณาก็พูดว่าดีแล้วมัน
แม่นจ้ะแล้วมาปวดอีก
บัดวีพีลำพันธ์บัดว่าเราปวดหลังอีกแล้วนะ
แม่
อืม วัน คุณหมอไข้เป็น มีคุณหมอประจำ อยู่ข้างนอกอยู่ใช่ไหม
แม่ค่ะคุณหมอเพิ่นอยู่ในห้องผ่าตัดค่ะเพิ่นบ่เลยบ่ทันได้ออกมา
อ๋อตอนนี้อยู่ห้องผ่าตัดอ่าโอเค ต้องคุยกับหมอประจำ
ตัวขึ้นสูงอยู่
เรากินข้าวบ่เมื่อกี้ว่าง
อืมกินได้ไหม
ค่ะ
กินได้ไหม
ค่ะแฟนของผู้ใดที่เรา
กิน
ไอ้
ก่อสร้างที่เราใช่เรา
ป้าของลุงอะแฟนลุงสุกอะ
เออเออใช่ใช่แฟนลุงสุกป้อน
ใช่เราเอามาก็กินได้หลาย
มาแล้วกินเยอะวะ
อืม
เยอะอยู่
อยู่จ้ะ
เออขอให้เรากินข้าวได้เราก็ได้นอนพักผ่อนมันก็
กินข้าวต้ม
อืม
อาการเจ็บก็อาการของ กระดูกเนาะ
จ้ะ
ตามอายุขัยอยู่
ใช่ ปีแม่เท่าไหร่
กระดูกเสื่อมกร่อนกระดูกเสื่อมและกร่อนด้วย
ตอนนี้ อะไรนะ
60กว่าเนาะ
60
วัยเดียวกับแม่นกใช่ไหม
66 66 67
พร้อมกัน
66ย่าง67ค่ะ
พอกับแม่นก แม่นกเท่าไหร่ครับ
เป็นเพื่อนกันเลยแม่นก
หก แม่นกก็
ลูกแม่นกก็จำได้อยู่แล้ว
ประมาณนี้แหละ ไล่ๆกันปีเดียวประมาณนี้ค่ะ
ปีเดียวเขาเป็นเสี่ยวกันวันนั้นนั่งคุยกัน
อืม
แม่นกปี2500
ของแม่01ค่ะ
ห่างกันปี วัยเดียวกันนั่นแหละ ยังไม่ได้ฟังแก พูดเลย
นอนพักผ่อน
ขอให้เราได้นอนด่วนๆดีเราต้องนอนเอานอนก่อน นอนแล้วก็กินแล้วมันจะสมานแผลเรานี่ เพราะว่าคันบ่ได้นอนบ่ได้กินข้าวแล้วกินยามันเหนื่อย อาการ
แต่คนเฒ่า รู้ดีขึ้นใช่ไหม จากการนอน ดีขึ้นดีขึ้นไหม
ปวดอาการ
แต่ปวดขึ้น
ไม่พูด รู้สึก ถ้าแกปกติแกจะพูดจ้อยจ้อยจ้อย
อ่าใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงประมาณโทษนะคะประมาณ
กระดูกสันหลัง
มันคุณหมอ
ปวดตรงสะบัก
อ่าครับนึกออกแล้วมันก็ นี่มันก็ไหลลงมานี้
ตรงนี้คือจุดสำคัญ
แล้วคุณหมอมาเจอตรงนี้ว่ากระดูกบางแล้วก็
อ่อน
กระดูกคุณ
คุณครับปกติ
มันตามอายุ
ของ
อืม
แล้วก็ มันตาม
นึกออก
อายุ
อ๋อ อืมอืม
กินข้าวแล้วบ่เนี่ย
แกนั่งใช่ไหม
ไม่ว่ากินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว การวันนี้ครับ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับ
หน้าไปไหนหน้า หน้าจ๋า
หนูนางหิวข้าวไหมข้าวไหมนางหนูจะกล่องสั่งมาแล้วข้าวมันไก่
นั่นล่ะ ไป ไม่ฟังนะไปรีอยู่นี่
เพิ่นดียังครับ
หน้า พาไปไอ้นั่นนะลูกหนูจะได้ไปโรงเรียน
เพิ่นต้องไปกิจกรรมโรงเรียน
กิจกรรมเพราะท่านรถติดบักคักเลย
รถติด
มาเป็นชั่วโมงแม่ว่าหันไหม รถมันติด
บ่อยๆใช่ไหม
จะไม่ทันกิจกรรมไหม
นี่จะเข้าเข้าว่าน้องก่อน หนูนอนที่นี่รถก็ได้นะ
ที่นี่ย่าแม่
แม่กำลังมา ขึ้นไปส่งตลาด
ไหนของหนูอยู่ไหนข้าว
กำลังใจครับ หายไวๆนะครับกำลังใจให้คุณแม่ครับวันนี้ คนครับ
เผื่อลียาพรุ่งนี้หนูไม่รู้พรุ่งนี้ลียาจะได้